Race so far with what in mind. Whenever I begin to feel the burning tears as I look up at the sky, I keep on looking forward at it, hoping that I'll find you soon enough in time. I wonder if the stars that sparkle in my eyes will eventually subside. Hiding from my helpless heartbeat, from my helpless heartbeat. Together you and I will always be alive. Minute close to you, I'll stay.
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางผู้แปลที่แปล manga ดีๆมาให้เรา สำหรับใครที่ต้องการโดเนทเราก็รับนะครับ ส่วนใครที่ต้องการโดเนทจริงๆ ทางเราสามารถให้คุณนั้นโดเนทให้ทางผู้แปล เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางผู้แปลทำต่อไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ มันจะช่วยให้เรานั้นออกสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้น โอเคครับ เราก็เสียเวลามามากพอกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดี เจ้ามนุษย์ แกคงจะเบื่อที่จะเริ่มใหม่แล้วใช่ไหมล่ะ เราไม่รู้จุดประสงค์ของแกหรอกนะ แต่เราต้องการออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
<laughs> แกรู้ไหม ว่าฉันน่ะ มันเบื่อแกเข้าไส้เลยล่ะ
ฉันขอถามอะไรแกหน่อยนะ ในสถานการณ์แบบนี้ ทำไมแกถึงไม่หยุดแกว่งมีดล่ะ ฮะ มีดกันเหรอ ทำไมเหรอ เป็นอะไรไหม
Oh shit, what the fuck?
เออ ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่โดน ไม่โดน <laughs>
ใช่ มันจบแล้วล่ะ ฮ่า มันดูเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานเลยนะ
เฮ้ย แกยังมีชีวิตอยู่ไหม ราวกับว่าชีวิตของแกมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลยนะ <laughs> <laughs> ดูเหมือนว่าแกน่ะจะมีปัญหาในการที่จะสู้กับเรานะ แกคงจะใจร้อนแน่ ที่แกไม่สามารถรับมือกับการโจมตีของเราได้นะ <laughs> อย่างที่บอก เราต้องการที่จะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด สาเหตุหนึ่งก็คือแกไม่ใช่เหรอ ครั้งนี้เราไม่ได้ฆ่าแกหรอกนะ เพราะเราต้องการทราบจุดประสงค์ของแก ฉันจะไม่ไปไหนจนกว่าแกจะบอกอะไรบางอย่างกับฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการกระทำของแกในตอนนี้
เจ้ามนุษย์นั่น และการกระทำและความอยากรู้อยากเห็นทำไม แต่เจ้านี่โหลดซ้ำแล้วต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเหรอ เฮ้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เท่ากับว่าเราฆ่าเจ้ามนุษย์นี่ไปด้วยการโจมตีที่รุนแรงงั้นเหรอ แม้ว่าเจ้าเด็กนี่ไม่ได้ดูแย่ แต่เจ้าเด็กคนนี้ควรมีเบาะแส ฉันเชื่อใจมนุษย์คนนี้ในประเด็นนั้นจริงๆสินะ อยู่ให้ห่างจากเจ้ามนุษย์นั่นซะ มันอาจจะเป็น
ไม่ นั่นมัน เสียงเจ้ามนุษย์ทำกระดูกแตกงั้นเหรอ
เวรเอ้ย บ้าน่ะ บ้าที่สุดอะไรกัน
แกเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องมนุษย์คนนี้ดีมากแค่ไหน
เฟรก ยัง
เฮ้
อะไรกันเนี่ย นี่คือสถานการณ์ก่อนการต่อสู้ ฉันรู้สึกได้ถึงการโหลดข้อมูลก่อนหน้านี้ อย่าบอกนะว่าเจ้าเด็กนั่นยอมแพ้แล้วนะ ไม่ ฉันไม่สามารถสรุปได้ เพราะเจ้ามนุษย์นั่นไม่ได้ใช้รีเซ็ตหรือเปล่า นี่คือสถานที่ที่เรียกกันว่ากาลเวลาหยุดเดิน
เจ้ามนุษย์นั่นก็คงยังอยู่ มันหมายความว่าอย่างไร แต่มันอาจหมายความว่าเจ้ามนุษย์ยังไม่สามารถเอาชนะเราได้ แต่เป็นเช่นนั้นจริงเหรอ
ฉันรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเจ้ามนุษย์นั่น แกต้องการอะไรกันแน่
ฉันไม่รู้หรอกนะ แต่เจ้ามนุษย์นั่นทำแบบนี้กับฉันเสมอ มันชักเริ่มไม่ดีแล้วล่ะ
โอเคครับ manga ที่เราพากไปนั้นมันก็จบไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจบแบบจบจริงๆเลยครับ เพราะว่ามันมีอยู่แค่4ตอนนะครับ ตอนที่4คือแบบยาวสุดเลยครับ ยังไงก็ถ้าเกิด ใครชอบก็กดติดตามได้นะครับ แล้วกด ไลค์ได้นะ มันจะช่วยให้เราออกสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ไอ้ manga เรื่องต่อไปที่ผมจะทำผมยังไม่รู้หรอกครับ ผมรอผลโหวตก่อน ถ้าโหวตอยากจะให้ผมพากย์เรื่องอะไร เดี๋ยวผมอาจจะลองดูอีกทีก่อน แล้วก็อาจจะเอามาพากย์เลยก็ได้ แต่ผมต้องดูก่อนว่ามันมีกี่ตอน สำหรับใครนะครับที่ชอบก็ สามารถกดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าชอบมากๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือเสียงรถข้างบ้านแม่งดังมากเลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ถ้างั้นก็ ลากันก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ เรื่องหน้านะครับ บาย